สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามโอลิมปิก ยู เอส กุมปันนะครับในศึก uefachampionsleague รอบลีกเฟสนะครับระหว่าง barcelona นะครับพบกับโอลิมเปียกอส และก็เป็นบาร์ซ่านะครับที่เอาชนะไปได้ถึง หก ประตูต่อหนึ่งทีเดียว โอ้โห คือคือเกมนี้มันน่าสนใจจริงๆนะครับ คือหลังจากที่ขึ้นนำไปก่อน แล้วก็ดูเหมือนเกมมันจะพลิกกลับมา แล้วมันจะกลายเป็นเกมที่สนุกสนานขึ้นมาหลังจากที่ถูกโอลิมเปียกอสนั้นไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง แต่หลังจากที่ หนึ่ง ใบแดงทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับสำหรับในเกมนี้เป็นเกมของ barcelona ล้วนๆเลยจาก สองหนึ่ง มันกลายเป็นบวกเพิ่มไปถึง สี่ ประตู แล้วเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจในเกมนี้นี้บ้างนะครับ โดยเฉพาะตัวของเฟมินโรเปสวันนี้สุดจริงๆกับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ เอาละครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาล่ะเข้าสู่เกมนี้กัน เกมนี้ด้วยด้วย barcelona อย่างที่เราทราบกันไปนักเตะเจ็บค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ต้องใช้โดลงมาแล้วผมอยากเห็นโดเล่นเหมือนกันอยากเห็นโดเล่นจริงว่าเลยจะเล่นร่วมกับพอเล่นแล้วจริงๆจะเป็นยังไงนะครับวันนี้โดผมว่าไม่ได้แย่สำหรับในมุมของผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่ด้วยวัยเพียงสิบเจ็ดเท่านั้นเอง นักเตะของ barcelona วัยที่อายุขนาดเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรามินยามาลเองโดนักเตะเหล่านี้อายุน้อยมาก แล้วเล่นได้แบบผมรู้สึกว่าไม่ได้มีความ ความเป็นเป็นเป็นนักเตะอายุน้อยอ่ะผมรู้สึกว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากครับเดี๋ยวเราคงต้องรอให้แล้วก็ให้โอกาสตัวของนักเตะดาวรุ่งแบบนี้ของของของ barcelona กันต่อๆไปด้วยให้กำลังใจกันต่อไปก็แล้วกันเกมนี้จริงๆอ่ะโอลิมเปียกอสเองมาสู้แบบเต็มรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของโอลิมเปียกอสดันกันขึ้นไปสูง press ตัวชิดกับตัวเลย ช่วง ห้า นาทีแรกเราจะเห็นเลยว่าเกมของโอลิมเปียกอสเร็วในเรื่องของการไล่บีบไล่ press ผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ย หรือว่าวันนี้มันจะมีอะไรอีกไหมแล้วก็ได้ยิงก่อนด้วยนะครับจากจังหวะไล่บีบแล้ววันนี้วอเจกเซสนี่เองเป็นคนหนึ่งที่ออกบอลไม่ค่อยดีเวลาที่ถูกบีบออกบอลแล้วผิดพลาดบ่อยเหมือนกันนะ สองสาม ครั้งได้อะที่ผมเห็นนะ และเกือบพังเหมือนกันนะครับยังดีที่ติดเซฟเหมือนกันส่วน barcelona เองช่วงแรกตอบโต้ขึ้นมาด้วยเข่าของแรชฟอร์ด ข้ามคานไปตอนแรกผมก็กระโดดยิงยังไงบอลบอลของแรชฟอร์ดถึงข้ามคานแต่สุดท้ายพอภาพช้ามันทำให้เราเห็นก็คือจังหวะการใช้เข่าแทงบอลเข้าไปข้ามคานไป เกมมันเริ่มสนุกแล้วและนักเตะของโอลิมเปียกอสเองก็ตัวต่อตัวกับนักเตะของ barcelona และนี่แหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของประตูแรกของเกมนี้ตั้งแต่นาทีที่หกนาทีที่เจ็ดเท่านั้นเอง โอลิมเปียกอสดันกันขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็บีบพื้นที่แล้วก็ไล่ press ด้วย คนที่แกะ press ออกมาจังหวะนี้ทางด้านฝั่งซ้ายของสนามของบาร์เซโลนานั่นก็คือตัวของบาลเด้บาลเด้วันนี้ความเร็วของเขาจัดจ้านเอาเรื่องเลย โดยเฉพาะจังหวะที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่จังหวะของแรดฟอร์ดนะครับ ก็เป็นบาลเด้เองที่ทำเกมขึ้นไป จังหวะนี้ก็เช่นเดียวกันบาลเด้นะครับเอาบอลหนีจากการถูก press แต่อย่าลืมว่าพอหนึ่งต่อหนึ่งนักเตะของโอลิมเปียกอสหนึ่งต่อหนึ่งได้ก็จริง แต่ความเร็วกับเรื่องของทักษะต่างๆ ผมว่ายังเป็นรองบาลเด้อยู่บาลเด้กระชากไปครับ ก่อนที่จะผ่านไปถึงตรงกลางและเห็นแล้วว่าตัวของเฟมินโรเปสนั้นโล่งอยู่ให้บอลไป พอให้บอลไปถึงตัวของเฟมินโรเปสเฟมินโรเปสเองด้วยความที่เขาวิ่งไปแล้วมันถลำคือถ้าจะหยุดเล่น ถ้าจะหยุดแล้วแตะบอลผมว่าโอกาสมันอาจจะเสียไป ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจังหวะนี้ของเฟมินโรเปสเองเขาตั้งใจ turn แล้วปล่อยบอลไหลไหม หรือ turn แล้วบอลเนี่ยมันหลุดจากการครอบครองของตัวเขาไป ไม่ทราบครับ เพราะดูแล้วภาพช้าไม่ได้จับให้เราได้เห็นขนาดนั้น แต่พอ turn แล้วกลายเป็นบอลเนี่ยพลิกแล้วมันทำให้นักเตะของโอลิมเปียกอสถลำมาเหมือนกัน ตัวของเฟมินโรเปสเองก็วิ่งเข้าไปหาบอลก่อนที่รามินยามาลจะวิ่งตีคู่มา จังหวะเนี้ยผมว่าให้บอลยากเหมือนกัน เฟมินโรเปสเองน้ำหนักโอ้โหทุกอย่างมันเป๊ะพอดีครับจังหวะที่รามินยามาล speed เพื่อรอเอาบอลจังหวะนี้ไหลไปให้พอดิบพอดีเลย รามินยามาลเองก็ไปโยกเอวหวานหลบทั้งผู้รักษาประตูหลบทั้งกองหลังมาก่อนที่เฟมินโรเปสจะวิ่งขึ้นมาเติมและยามาลก็ปล่อยให้เฟมินโรเปสเองก็ซัดเข้าไปทั้งทั้งที่ตรงนั้นมีนักเตะของโอลิมเปียกอสขวางหน้าขวางโอ้โหขวางทุกอย่างอ่ะแต่ก็ชักกะพลิกแกก็ยังซัดเข้าไปได้จนได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ขึ้นนำเร็วเลยตั้งแต่นาทีที่เจ็ด หลังจากนั้นโอลิมเปียกอสก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมนั่นก็คือการขึ้นไป pressing สูงเข้าใส่บาร์เซโลนาคำถามในใจผมเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับว่าวิธีการเล่นแบบนี้หนึ่งจะยืนระยะได้กี่นาทีมันเห็นชัดเหมือนกันนะครับเพราะโอลิมเปียกอสทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพวกเขาเริ่มแผ่วลงจาก speed ที่เคยเข้าชิดนักเตะของบาร์ซ่าได้เริ่มแผ่ว พอเริ่มแผ่วเพราะตัวเองต้องเล่นเกมรุกด้วยเกมรับด้วยมันทำได้ไม่ทั้งเกมหรอกครับแค่ครึ่งแรกเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าพอผ่านครึ่งชั่วโมงไปเราเห็นชัดเหมือนกันว่านักเตะของโอลิมเปียกอสเองเขาเริ่มแผ่วลง ไม่ได้เหมือนกับเต็มถังเหมือนกับช่วงห้านาทีสิบนาทีแรกคือแตกต่างเหมือนกัน แต่พอมันเป็นแบบนั้นครับโอกาสของบาร์เซโลนามันก็เกิดขึ้น และบอลตรงกลางสนามหลังจากที่โอลิมเปียกอสนั้นบีบเกมของบาร์ซ่าจังหวะนี้ถูกบีบคืนและก็เป็นตัวของเบรดี้เองที่ไปฉกมาได้ วิ่งเข้าไปฉกเอาบอลมาแล้วครับแล้วบอลก็ไปถึงตัวของเบรดี้ เออขอไปครับไปถึงตัวของโดรโดเนี่ยก็ไหลให้กับเบรดี้นะครับในกรอบเขตโทษเบรดี้เอ่อขอไปครับ เฟอร์มินโรเปสโอ้โหวันนี้เบลอจริงๆเฟอร์มินโรเปสเองนะครับก็ขยับในกรอบเขตโทษนะครับก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายนิ่งเหลือเกินผมชอบลูกนี้ของเฟอร์มินโรเปสจริงๆ คือไอ้ลูกที่สามที่เป็นจังหวะแฮตทริกของเขาในช่วงครึ่งหลังอะผมว่ายังไม่ชอบเท่ากับจังหวะที่เขานิ่งขนาดนี้จริงๆนิ่งมากนิ่งจนผมไม่รู้สึกเลยว่านี่คือนักเตะอายุเพียงเท่านี้เท่านั้นเองสำหรับตัวของเฟมินโรเปสนิ่งเหลือเกิน แตะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายบอลนิ่งมากครับ สองประตูต่อศูนย์ในช่วงสามสิบเก้านาที แล้วก็จบครึ่งแรกไปแบบนี้นะครับทั้งๆที่เกมผมรู้สึกว่าโอลิมเปียกอสใส่สุดจัดเต็มเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ยังทำอะไรบาร์เซโลนาไม่ได้และบาร์เซโลนานำถึงสองประตูต่อศูนย์รูปแบบเกมก็สบายๆผมรู้สึกว่าโอลิมเปียกอสถึงจะมาวิ่งมา press ก็จริงนะครับแต่ผมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันบาร์ซ่าขนาดนั้น รู้สึกว่าวันนี้บาร์เซโลนาเองก็คงผ่านโอลิมเปียกอสไปได้แต่ความคิดนั้นมันก็หายไปในช่วงครึ่งหลังนั่นเอง พอหลังจากที่บาร์เซโลนาขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับในในในครึ่งแรกต้นครึ่งหลังเนี่ยบาร์เซโลนาก็มีโอกาสที่จะนำห่างออกไปแต่ทำไม่ได้สุดท้ายมาโดนลูกตีไข่แตก จากจังหวะครอสบอลเข้าไปก่อนนะครับก่อนที่จะหม่งมีคาบี้อยู่ในกรอบเขตโทษก็หม่งไปแล้วก็มีนักเตะของโอลิมเปียกอสไปเก็บบอลมาก่อนที่จะโยนกลับเข้ามาให้กับคาบี้หม่งเข้าไป จังหวะแรกเนี่ยไม่ให้นะครับไม่ให้ลูกนี้ไม่ให้เพราะว่าคาบี้เองหม่งตอนแรกเนี่ยแล้วบอลมันกระเด้งไปมันเป็นจังหวะล้ำหน้าไปหนึ่งครั้งแล้ว แต่สุดท้าย วี อาร์ มาเห็นจังหวะของเอริกกาเซียที่กางมือออกไป กางมือออกไปสุดท้ายเป็นแฮนด์บอลจังหวะนี้ก็คือจุดโทษใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ที่กรรมการวิ่งไปดู วี อาร์ และก็เป็นคาบี้เองนะครับที่ซัดเข้าไป สองหนึ่ง ครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าหลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะสบายนะครับเหมือนวันนี้เกมมันไม่น่าจะมีอะไรที่บาร์เซโลน่าน่าจะเป็นวิตกกังวลแต่สุดท้ายไอ้ลูกนี้แหละที่มันทำให้เกมนี้กลับมาเพิ่มความกดดันให้กับแฟนๆของบาร์ซ่าหรือตัวของบาร์เซโลน่าเองด้วยเหมือนกัน แต่นั่นแหละครับไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ความ ผมว่าจุดจบของเกมนี้มันก็เกิดขึ้นในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดหลังจากที่คาบี้ซัดเข้าไปในนาทีที่ห้าสิบสามก็เป็นจังหวะที่โอลิมเปียกอสทำเกมขึ้นมานะครับพยายามที่จะวิ่งไล่เอาไปเอาบอลนะครับทางฝั่งซ้ายของสนามและเหมือนจะไปได้แล้วด้วยแต่ปรากฏว่า มือ ตอนแรกอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงให้ใบเหลืองนะครับอาจจะมีศอกตอนแรกผมเข้าใจว่านักเตะของโอลิมเปียกอสไปสับศอกเข้าไปแต่ปรากฏว่าพอภาพช้าเห็นครับว่าคือมือเนี่ย มันตวัดไป ถามว่าจังหวะเนี้ยมันน้ำหนักมันถึงใบเหลืองแล้วก็เป็นใบแดงไหมผมว่าถ้ามันเป็นจังหวะปกติที่ถ้ากางมือออกเหมือนกับกางมือปกติของของนักกีฬาที่เราเห็นกันมานะครับผมว่าก็คงไม่ ก็คงเป็นแค่ฟาวล์เฉยๆ แต่สิ่งที่นักเตะของโอลิมเปียกอสทำมันไม่แรงก็จริง แต่ธรรมชาติมันมันผิดเพี้ยนอ่ะคุณนึกออกไหม คือตอนแรกอะผมผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้สึกว่าใบแดงเนี่ยอาจจะเข้าข้างบาร์ซ่าหรืออะไรนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติ คือจังหวะที่พี่แกเหวี่ยงมือไปอ่ะ คือ คือจังหวะการวิ่งมันก็ไม่ใช่ จังหวะที่จะ hand off ออกไป คือปกติเราก็จะเห็นนะครับ คือกางมือออกไปเพื่อทำให้มันตัวมันใหญ่เพื่อที่จะเก็บบอลบังบอล อันนั้นอ่ะเราเห็นกันมาโดยปกติอยู่แล้วที่นักกีฬานักฟุตบอลทำให้เราเห็น แต่จังหวะที่วาดแขนไปข้างหลังอ่ะ คือคือต่อให้ไม่มองก็ตาม ต่อให้นักเตะของโอลิมเปียกอสไม่มองจังหวะนี้ก็ตาม แต่จังหวะที่วาดมือไปข้างหลังอ่ะมันผิดธรรมชาติ ผมว่ากรรมการมองจุดนี้ครับ มันก็เลยเป็นใบเหลืองที่สองว่ามันเป็นเจตนาการทำร้ายคู่แข่งนั่นเอง พอใบเหลืองที่สองแล้วกลายเป็นใบแดงนะครับ สุดท้ายเกมมันจบที่ตรงนี้จริงๆ เพราะหลังจากนั้นบาร์เซโลนาก็ไล่ถลุงเลยครับ จาก สอง ประตูต่อหนึ่งกลายเป็น หก ประตูต่อหนึ่งจนกระทั่งจบเกมนี้ไป และนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาว่าผมก็ลังเลเหมือนกันพอเห็นฟอร์มของมาคัส แรชฟอร์ด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประตูของรามินยามาลนะครับที่ยิงจุดโทษเข้าไป หรือแม้กระทั่งจังหวะที่เขายิงด้วยตัวของเขาเองอ่ะที่จังหวะที่ลูกสุดท้ายอ่ะ ลูกจบอ่ะผมชอบลูกนั้นมากเหมือนกันนะ คือถ้าให้เทียบจริงๆในเกมเนี้ย ผมชอบลูกของมาคัส แรชฟอร์ดที่สุดแล้วในในประตูสุดท้ายที่ปิดประตูเนี้ยปิดปิดเกมเนี้ยนะประตูที่หกของบาร์เซโลนาจังหวะที่เปรดี้งัดบอลให้กับตัวของแรชฟอร์ดและแรชฟอร์ดก็เอาบอลลงแบบ โอ้โหมัน มันเนียนมันทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดนะครับแล้วก็ยิงบอลด้วยขวาหักเสียบเสาแรกเข้าไปสวยจริงๆ ส่วนประตูแรกของแรชฟอร์ดในเกมนี้ก็คือมาจากเอ่อ เป็นบาลเด้นะครับเปิดบอลเคาะกลับมาแล้วก็เป็นตัวของแรชฟอร์ดเองที่เลือกมุมยิงนักเตะของโอลิมเปียกอสไม่ได้เข้าไปชิดขนาดนั้นแต่ว่ามันมีมุมให้แรชฟอร์ดได้ยิงก็ยืนใกล้ๆบอลนั่นแหละครับแต่ว่ายิงบอลพุ่งดีเหลือเกินน้ำหนักดีมากครับบอลพุ่งเข้าไป นั่นคือเกมนี้ส่วนประตูของรามินยามาลในเกมนี้ก็คือจุดโทษที่แรชฟอร์ดไปเล่นชิ่งนะครับแล้วก็หลุดเข้าไปความเร็วของแรชฟอร์ดสุดจริงๆสุดจริงๆนะครับแล้วก็ไปแตะบอลหนีผู้รักษาประตูก่อนที่จะล้มลงไปแต่กรรมการไม่ให้กรรมการไม่ให้นักเตะของบาร์เซโลนากุมหัวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเปรดี้โรเฟอร์มินโรเปสเฟอร์มินโรเปสเองเป็นคนที่ลงไปคุกเข่าเลยนะคุกเข่าเลยนะว่าจังหวะนี้ไม่จุดโทษ แบบจานมันไม่ใช่เหรอคือคือแบบโอ้โห ทุกคนเป็นแบบนั้นหมดกรรมการคนเดียวครับที่ไม่เห็นด้วยกับจังหวะนี้ของแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดเองขึ้นมาก็ยิ้มแห้งเลยจนกระทั่ง วี อาร์ ครับผู้ตัดสิน วี อาร์ ทักมา จึงมีการวิ่งไปดู วี อาร์ กันเกิดขึ้น แล้วมีการปะทะกันจริงๆนะครับคือถ้าใครอาจจะบอกว่าแรชฟอร์ดพุ่งนู่นนั่นนี่ผมว่ามันก็ผสมอ่ะคือรู้ดีเลยครับแรชฟอร์ดพอพุ่งไปแล้วเขาเห็นแล้วว่าผู้ผู้ผู้รักษาประตูของโอลิมเปียกอสออกมา ขาขวาของแรชฟอร์ดแตะบอลนิดเดียวนิดเดียวครับแล้วเขาก็พุ่งเข้าไปหาเลย เรียบร้อยครับเป็นจุดโทษแล้วก็เป็นรามินยามาลที่ยิงเข้าไปโอ้โหหลอกหลอกทางบอลยิงได้เหลือจริงๆนะครับสำหรับตัวของยามาล นั่นแหละครับ มันเป็นลูกลูกลูกที่เป็นประตูของยามาลนะครับในเกมนี้ บาร์เซโลนาขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่ง หลังจากที่ลูกลูกยิงของยามาลก็เป็นประตูของมาคัสแรดฟอร์ดที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็มาปิดท้ายประตูที่ ห้า เป็นของเฟมินโรเปสที่ยิงบอลด้วยซ้าย หลังจากนั้นเป็นเป็นตัวของแบจี้ที่ลงมาแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่แบจี้แล้วก็อาราโคลงมาเนี่ยพอเราได้เห็นอาราโคอยู่ข้างสนาม สิ่งที่ผมคิดณตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่บาร์เซโลนานำห่างออกไปแล้ว ผมยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยอาราโคลงมาในตำแหน่งอะไร จะกองหลังหรือศูนย์หน้าอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เดาไปแบบนั้นแหละครับ แต่สุดท้ายอ่ะผมว่าผมชอบจังหวะที่แฮนซี่ฟลิกเปลี่ยนเอาเฟงกี้เดยองลงมาแทนโดรในตอนที่บาร์เซโลนาขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่ง ถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเฟงกี้เดยองลงมาแทนโดร นี่เห็นถึงความเขี้ยวของฟิกเลยนะครับ ฟิกเปลี่ยนเอาตัวของเฟงกี้เดยองลงมาเพื่อเก็บบอล ผู้เล่นเหนือกว่า ให้ผู้เล่นที่เก็บบอลเก่งๆ เล่นกับบอล control บอลดีๆ อย่างเฟรงกี้เดยองลงมาช่วยให้ตรงกลางของบาร์เซโลนาไม่ถูกไล่บี้และเสียบอล ก็เคาะบอลกันไปแบบนั้นแหละครับ หาช่องกันไป ด้วยความที่บาร์เซโลนามีผู้เล่นมากกว่าโอลิมเปียกอสหนึ่งคน เวลาเคาะบอลกันไปสั้นๆแบบนี้ พื้นที่พอมันเปิดขึ้นจะเป็นโอกาสให้กับบาร์เซโลนาและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่รามินยามาลได้หลุดเข้าไปนะครับ ที่ไปซัดบอลน่ะ ที่แบบเหมือนจะได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า คือพยายามผมเข้าใจยามาลนะ คือเขาพยายามจะหาจังหวะที่ดีที่สุด นิ่งที่สุด แต่สุดท้ายก็ยิงไปติดแนวรับของโอลิมเปียกอส และน่าจะเป็น action สุดท้ายของยามาล แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปด้วย แล้วก็ส่งบาจี้ลงมา พอบาจี้ลงมาครับ ไอ้จังหวะที่เขาเข้าไปดวลเดี่ยว แล้วแบบยื่นขาไปแล้วก็ตบแบบแบบเป็นเทคนิคของเขาอ่ะ สวยมาก แล้วพาบอลเข้าไปในช่องแคบได้ แต่ว่าไอ้จังหวะที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของบาจี้เองเขาตัดสินใจไง เพราะว่าเขาลื่น ลื่น ไม่รู้ว่าตัดสินใจจริงตั้งแต่ต้น หรือตั้งแต่ตัดสินใจจะเปิดให้กับตัวของเฟร์มินโรเปส แต่ว่ามันกลายเป็นดีครับ ลื่นแล้วบอลเนี่ยมันไปถึงตัวของเฟร์มินโรเปส จริงๆมีมาคัสแรดฟอร์ดรออยู่ข้างหลังแล้วนะ แรดฟอร์ดเนี่ยง้างเท้ารอแล้ว แต่ปรากฏว่าแรดฟอร์ดเองก็ปล่อยให้กับเฟร์มินโรเปส เฟร์มินโรเปสเองก็วิ่งเข้าซัดด้วยเท้าซ้าย เต็มเต็มเท้าเลย บอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปสวยงามมากครับ และเป็นจังหวะแฮตทริกของเจ้าตัวด้วย สุดจริงๆกับพ่อหนุ่มคนนี้อดไม่ไหวจริงๆ คือถึงแม้วันนี้ผมจะชอบประตูของแรดฟอร์ดในประตูสุดท้ายประตูที่หกอะแต่ไอ้จังหวะสามประตูที่ว่ามาของเฟร์มินโรเปส สุดทุกลูก เฉียบคมแบบเฉียบคมจริงๆ พ่อหนุ่มคนนี้ฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้ในจังหวะที่บาร์เซโลนาต้องการจริงๆ นักเตะของบาร์เซโลนาอย่างที่เราทราบกันไป ไม่ว่าจะเป็นดานิโอโมเองที่เจ็บ ราฟินยงราฟินยาอะไรแบบนี้ คือเขาขึ้นมาในจังหวะที่บาร์ซ่าเองต้องการเกมรุกแบบจัดจ้านแบบนี้ แล้วตัวของเฟร์มินโรเปสก็เฉิดฉายได้แบบ ถ้าเรามองย้อนกลับไปจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ารามินยามาลเองนะณปัจจุบันเนี้ยฟอร์มเขาสภาพร่างกายก็ไม่ได้เต็มร้อยหรือแม้กระทั่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเจ็บไปอ่ะผมรู้สึกว่าตอนนี้เครื่องของรามินยามาลไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นยังมีจังหวะที่มันมันไม่ใช่ยามาลเหมือนกับที่เรารู้จักเอวเขายังไม่ได้หวานขนาดนั้นไอ้จังหวะการโยกยึกยักยึกยักของยามาลยังไม่ใช่ยามาลที่เราเป็นเวอร์ชั่นที่เราเห็นกันมา แต่เฟอร์มินโลเปสคนนี้ทำให้เห็นและอีกคนหนึ่งที่อดพูดถึงไม่ได้นั่นก็คือตัวของมาคัสแรดฟอร์ดนี่แหละครับ สุดจริงๆเปรดงเปดี้แฟรงกี้เดยองอะไรแบบนี้มาร์กาซงกาซาโดเนี่ยผมว่าเราละกันไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกัน เปรดี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วคือฟอร์มการเล่นผมว่าพ่อหนุ่มคนนี้มันมันไปไกลแล้วอะคือเปรดี้สำหรับผมนะอย่างที่ผมพูดมาตลอดเวลาที่บาร์เซโลนาผมเห็นบาร์เซโลนาเล่นอะคนที่บาร์เซโลนาขาดไม่ได้จริงๆตรงกลางสนามก็คือเปรดี้นี่แหละ อืม พ่อหนุ่มคนนี้ จังหวะ ผมไม่รู้ดิคือให้พูดกี่ครั้งก็คงเหมือนเดิมมันคงเป็นจังหวะการเอาบอลเอาตัวรอดอะมองซ้ายมองขวาใครจะเข้าหาบอลของเขาอะอ่านทางเขาไม่ได้เลยบางทีก็พาบอลกลับหลังไปแล้วก็วนกลับมาข้างหน้าได้บ้างโอ้โห ตัวเล็ก เหมือนไม่เร็วแต่พาบอลไอ้จังหวะที่เขากระชากบอลไปไม่เคยผมไม่เคยเห็นบอลล้นออกจากเท้าตัวของเบรดี้เลย จริงๆนอกจากวันที่ผมว่าสภาพร่างกายเขาไม่อำนวยก่อนหน้านี้มีมีจังหวะที่เขาเหมือนจะดูดบอลไม่ได้แล้วแล้วถูกโต้กลับขึ้นมาเราเห็นเหมือนกันมันมีมีไหมมีแต่ผมรู้สึกว่าถ้าจังหวะที่ตัวของเบรดี้เองสภาพร่างกายปกติผมไม่ได้เห็นความผิดพลาดจากตัวเขาเลยนะ เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมว่าเขา มาตรฐานของเบรดี้อะผมว่าเนี่ยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเนี่ยคือ world class ถ้าใครจำได้ผมพูดถึงนักเตะที่สำหรับตัวผมเองนะระดับ world class คือนักเตะที่เล่นดีแล้วสม่ำเสมอ อืมมากกว่าที่นักเตะนัดหนึ่งสมมตินะนักเตะนัดหนึ่งซัดไปห้าประตูคนเดียวเลยฟอร์มสดมากยิงยังไงก็เข้าเก่งมากเลาะโอ้โหกระชากลากเลื้อยพลิ้วไหว ทำซีดงซีดาน turn นู่นนั่นนี่ยิงโอ้โหเข้าไปห้าลูกแต่อีกเกมนึงโอ้โหฟอร์มแบบร่วงลงมาเลย จับบอลก็ไม่อยู่เมอเมอคิดถึงอะไรก็ไม่รู้บอลมาถึงเท้ายิงก็ข้ามคานออกไปแบบนี้แล้วอีกนัดนึงกลับมาโอ้โหฟอร์มดีซัดแฮตทริกแบบนี้สำหรับผมอะผมว่าสำหรับผมยังไม่ถึงขั้นเป็น world class แต่เป็นนักเตะที่ดี แต่ถ้าสำหรับนักเตะ world class สำหรับผมนะคือเล่นดียังไงก็เล่นดีแบบนั้นแหละ ต่อให้วันนั้นทีมจะเป็นยังไงก็ตามแต่มาตรฐานเขาจะอยู่แบบนี้แล้วก็ไล่ยาวไปเลย เปรดี้คือหนึ่งในนักเตะแบบนั้นครับ สุดจริงๆสำหรับตัวของพ่อหนุ่มคนนี้นะก็แวะสักนิดหนึ่งแล้วกันอย่างที่ผมพูดไปนะครับประตูวันนี้ของบาร์เซโลนาที่ผมชอบจริงก็คงเป็นจังหวะที่เปรดี้งัดให้กับมาคัสแรดฟอร์ดในลูกที่หกนั่นแหละแรดฟอร์ด คือโอ้โหเอาบอลลงด้วยเท้าขวาเนียนเหลือเกินก่อนจะสัดไกลนอกกรอบเขตโทษแบบโอ้โห สุดมากครับ สุดมากวันนี้แรชฟอร์ด เฟร์มินโรเปส สุดจริงๆ สองคนนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน พอเสร็จจากเกมนี้ เอลกาซิโกรออยู่แล้วครับ กับเรอัลมาดริด โอ้โห ฟอร์มของบาร์เซโลนาพุ่งขึ้นสูงเหมือนกัน เพราะเอาชนะโอลิมเปียกอสมาได้ หก ประตูต่อหนึ่ง เกมมันๆรอพวกเราอยู่แล้วผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่พลาดแน่ๆ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับว่าเกมที่จะพบกับเรอัลมาดริดจะเป็นยังไง ส่วนวันนี้ก่อนจะจากลากันไปนะครับ เหมือนเดิมนะ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ